Creator ทุกท่านเลยนะคะ ที่สามารถเปลี่ยนจากคอนเทนต์ธรรมดา ให้กลายเป็นคอนเทนต์ที่สามารถผลักดันยอดขายได้นั่นเองค่ะ และก็เชื่อว่าพี่ๆหลายคนนะคะ อยากรู้ว่าแล้วช่วงนี้สินค้าอะไรล่ะที่กำลังมาแรงมากๆใน TikTok Shop นะคะ วันนี้นะคะกี้ก็เลยมีสรุปสินค้าขายดีของแฟชั่นมาให้พี่ๆ Creator ทุกท่านได้ดูกันด้วยค่ะ ส่วนมากนะคะจะเป็นสินค้าเช่นพวกกระเป๋ารองเท้าแล้วก็กางเกงต่างๆนะคะ แต่ความน่าสนใจของสินค้าแฟชั่นจะอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ ถ้าพี่ๆจะเห็นนะคะลำดับที่ แปด จนถึงลำดับที่ สิบ จะเป็นสินค้าหน้าหนาว เช่นพวกเสื้อสเวตเตอร์ เสื้อแจ็คเก็ต เสื้อโค้ทต่างๆนะคะ เพราะว่าสินค้าของหมวดหมู่แฟชั่นเนี่ยจะเป็นสินค้าที่อิงตามฤดูกาลมากๆเลยค่ะ ลูกค้าเนี่ยจะซื้อของตามฤดูกาลตามเทศกาลค่อนข้างเยอะนะคะ และหากเมื่อเราย้อนกลับไปดูนะคะ ในช่วงหน้าร้อนเนี่ยจะเห็นว่าสินค้าที่เป็นพวกหน้าหนาวเนี่ยมันจะหายไป จะกลายเป็นพวกเสื้อกล้ามหรือว่ากางเกงหรือว่าเสื้อสายเดี่ยวมากกว่านะคะ สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นเลยค่ะว่าพฤติกรรมผู้บริโภคของหมวดหมู่แฟชั่นของเราเนี่ยมีการแปรเปลี่ยนไปนะคะ ตามฤดูกาลตามเทศกาลแล้วก็กระแสด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ keyword คำค้นหาของลูกค้านะคะ ในช่วงนี้สำหรับหมวดหมู่แฟชั่นนะคะ ก็ยังพบว่าเสื้อกันหนาวเนี่ยมีคนค้นหาเพิ่มขึ้นนะคะ สูงสุด สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเดือนนี้เลยค่ะ ทั้งๆที่เรานะคะยังไม่ได้เข้าสู่หน้าหนาวกันเลยนะคะ แต่ว่าลูกค้าเนี่ยเตรียมซื้อของนะคะ เพื่อที่จะไปเที่ยวต่างประเทศ แล้วก็ในช่วงเข้าสู่หน้าหนาวในช่วงปลายปีนี้แล้วค่ะ นั่นหมายความว่ายังไงคะ Creator ทุกท่านคะคือสินค้าที่ตรงตามเทศกาลนะคะ หรือตรงตามกระแส หรือตรงตามความต้องการใช้งานของผู้บริโภคเนี่ย ถ้าเราเลือกสินค้าเหล่านั้นมาปักตะกร้านะคะ จะช่วยเพิ่มโอกาสทางการขายให้กับ Creator ทุกท่านได้ค่ะ จึงเป็นที่มาของการที่เราจัดงานนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อให้ Creator นะคะ ได้พบปะกับแบรนด์เนาะ และได้ลองสินค้าใหม่ๆด้วยค่ะ แต่ก็จะมี Creator ที่หลายๆคนนะคะ ที่สอบถามมาว่าทำไมเวลาที่เราปักสินค้าแล้วเนี่ย ปักสินค้าใหม่ๆแล้วเนี่ย ยอดวิวถึงได้ตกลงได้นะคะ ถ้าเราเลือกแต่สินค้าที่ตรงตามเทศกาล ตรงตามกระแสอย่างเดียวนะคะ กี้บอกเลยว่ามันอาจจะยังไม่พอ เพราะว่ามันมี มันเป็นเพียงแค่ปัจจัยเดียวนะคะ ในการเพิ่มโอกาสทางการขายค่ะ วันนี้นะคะ กี้เลยมีเทคนิคนะคะ ในการเลือกสินค้ายังไงเพื่อเพิ่มโอกาสทางการขายให้กับพี่ๆ Creator ทุกคนด้วยค่ะ เทคนิควันนี้นะคะ เรามีด้วยกันทั้งหมด สาม ข้อนะคะ อย่างแรกเลยคือเลือกสินค้าให้ตรงกลุ่มเป้าหมายค่ะ อย่างที่สองคือเลือกสินค้าที่มีความน่าเชื่อถือนะคะ และและข้อที่สามเลยคือเลือกสินค้าที่มีคูปองสนับสนุนนั่นเองค่ะ สำหรับข้อแรกนะคะคือเลือกสินค้าที่ตรงกลุ่มเป้าหมายนะคะ หรือว่าพูดง่ายๆก็คือเลือกสินค้าที่ผู้ติดตามของเราเนี่ยน่าจะสนใจนั่นเองนะคะ สิ่งนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ Creator เพราะก่อนที่เราจะเลือกสินค้าอะไรมาขายก็ตามนะคะ เราควรดูก่อนว่าผู้ติดตามของเราหรือว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยที่จะขายเนี่ยเขาคือใคร เพื่อที่เรานะคะจะได้คาดการณ์ได้ว่าสินค้าที่เขาจะสินค้าที่เขาน่าจะสนใจเนี่ยมันคือสินค้าอะไรนะคะ แล้วก็เลือกสินค้านั้นมา เพราะว่าถ้าเพราะว่าสินค้าที่ขายดีในตลาดเนี่ยเรามันมีหลายอย่างมากๆเลยเนาะถ้าเกิดเราเลือกแต่สินค้าที่สินค้าขายดี แต่ว่าไม่ตรงจงไม่ตรงกลุ่มเป้าหมาย ไม่ตรงกลุ่มกับผู้ผู้ติดตามของเราเนี่ยก็จะทำให้คอนเทนต์ของเรานะคะ ไม่ได้รับความสนใจแล้วก็ไม่ได้รับการปิดการขายได้เท่าที่ควรนะคะ กี้ยกตัวอย่างง่ายๆเลยเช่น ถ้าเกิดกี้นะคะเป็น Creator แต่ว่าผู้ติดตามของกี้เนี่ยมีแต่ผู้ชายนะคะ สินค้าที่กี้ขายดันมีแต่เสื้อผ้าผู้หญิงทั้งหมดเลยนะคะ จะกลายเป็นว่าผู้ติดตามของกี้ไม่ได้สนใจคอนเทนต์ของกี้มากเท่าที่ควรนะคะ ปิดการขายไม่ได้แล้วก็เกิดการยอดวิวตกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะหลังจากวันนี้ที่จบงานนี้แล้วนะคะ กี้ขออนุญาตให้การบ้าน Creator ทุกท่านหนึ่งหนึ่งข้อเลยคือกลับจากงานนี้ไปนะคะ เข้าไปดูนะคะว่าผู้ติดตามของ Creator ของท่านนะคะ เป็นกลุ่มประเภทไหนนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ใน TikTok Studio ในหน้าโปรไฟล์ของช่อง TikTok ของทุกคนได้เลยค่ะ และอีกข้อหนึ่งนะคะที่สำคัญมากเหมือนกันเลยคือ เลือกสินค้าที่มีความน่าเชื่อถือนะคะ การเลือกสินค้าที่มีความน่าเชื่อถือเนี่ยจะช่วยทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจซื้อได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงลูกค้าเนี่ยเขาจะมั่นใจได้ว่าสินค้าที่เรานำมาเนี่ยมีคุณภาพแล้วก็ตรงปกตรงตรงปกตรงคุณภาพนะคะ แล้วก็ยังช่วยสร้างความเชื่อถือใน Creator ทุกท่านได้อีกด้วยนะคะ วิธีสังเกตสินค้าที่มีความน่าเชื่อถือเนี่ยจะมีด้วยกัน สอง อย่างค่ะ อย่างแรกเลยคือคะแนนสินค้าค่ะ ให้ Creator นะคะช่วยเลือกคะแนนสินค้าที่มีคะแนนมากกว่า สี่ คะแนนเป็นต้นไป เพราะหาก Creator นะคะเลือกสินค้าที่มีคะแนนต่ำเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออาจจะโดนลดคะแนนของช่องได้นะคะ และจากนั้นนะคะอีกข้อหนึ่งเลยก็คือเลือกสินค้าที่เป็นสินค้าประเภทมอนะคะ ทาง Creator จะเห็นเลยว่ามันจะมีสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมนะคะ สีดำเขียนว่ามอไว้ อันนี้จะเป็นสินค้าประเภทมอค่ะ แล้วมีหลายคนเลยถามว่าแล้วทำไมต้องเลือกสินค้าประเภทมอล่ะ สินค้าประเภทมอมันคืออะไรนะคะ สินค้าประเภทมอนะคะ คือร้านค้าที่ทาง TikTok ของเรานะคะ รับรองแล้วนะคะว่าเป็นของแท้แน่นอน ลูกค้านะคะที่ซื้อของจากสินค้ามอเนี่ยจะมั่นใจได้เลยนะคะว่าจะได้รับของที่ตรงคุณภาพตรงปกแล้วก็เป็นของแท้ค่ะ รวมถึงสินค้ามอนะคะ ยังสามารถทำเรื่องคืนสินค้าได้สูงสุดถึง สิบห้า วันค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะสำหรับสินค้ามอ ยังมีคูปองสนับสนุนจากทาง TikTok Shop ของเราด้วยค่ะ คูปองเนี่ยจะมีทั้งหลากหลายรูปแบบแล้วก็หลากหลายช่วงเวลามากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะคูปองนะคะยี่สิบลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะมาทุก สองทุ่มนะคะ และเทคนิคสุดท้ายคือเลือกสินค้าที่มีคูปองสนับสนุนเนาะ ถ้า Creator ทุกท่านนะคะทำคอนเทนต์ได้ตรงตามกระแสแล้ว เลือกสินค้าได้ตรงตามกระแสแล้วนะคะ เลือกสินค้าที่ตรงกลุ่มเป้าหมาย และมีความน่าเชื่อถือแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยคือเลือกสินค้าที่มีโปรโมชั่นหรือว่าคูปองสนับสนุนค่ะ เพราะว่าการที่เราเลือกสินค้าที่มีคูปองหรือว่าโปรโมชั่นนะคะ จะช่วยทำให้ลูกค้าเนี่ยเขาสามารถตัดสินใจซื้อได้ไวยิ่งขึ้น ตัวเราเองก็จะสามารถปิดการขายได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และในหมวดหมู่ของแฟชั่นของเรานะคะ ไม่ได้มีแค่สินค้ามอนะคะ ที่มีคูปองสนับสนุนเนาะเรายังมีสินค้าอีกแบบหนึ่งค่ะ คือสินค้า Exclusive นะคะ จากบ้านแฟชั่นของเรานั่นเอง หลายท่านอาจจะยังไม่เคยได้ยินว่าสินค้า Exclusive คืออะไรนะคะ สินค้า Exclusive นะคะ คือสินค้าที่มีขายแค่เฉพาะใน TikTok Shop เท่านั้นนะคะ รวมถึงเป็นสินค้าใหม่นะคะ ที่ยังไม่เคยเปิดขายที่ไหนเลยนะคะ แล้วก็เปิดขายไม่เกิน หนึ่ง เดือนด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆ Creator ทั้งหลายนะคะ หยิบสินค้าเหล่านี้นะคะ มาปักตะกร้าทำคอนเทนต์ขายนะคะ จะสร้างความโดดเด่นให้กับช่องของ Creator ด้วยค่ะ และสินค้า Exclusive เหล่านี้นะคะ ยังมีคูปองสนับสนุนจากทาง TikTok Shop ของเราด้วยนะคะ สนับสนุนส่วนลดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็คูปองเนี่ยแจกให้ตลอดทั้งวันด้วยค่ะ และอันนี้นะคะจะเป็นเทคนิคทั้ง สาม เทคนิคนะคะ ที่กี้นำมาฝากพี่ๆ Creator ทุกท่านนะคะ แล้วก็ตามที่สัญญาไว้เลยคือวันนี้กี้มีแคมเปญแล้วก็คูปองมาฝากพี่ๆ Creator ทุกท่านด้วยนะคะสสำหรับแคมเปญแรกเลยนะคะ แคมเปญ TikTok Look ค่ะ กิจกรรมนี้พี่ๆ Creator นะคะ สามารถเข้าร่วมได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องกดสมัครเข้าแคมเปญไม่ต้องทำยอดขายค่ะ เพียงแค่ท่านนะคะทำคอนเทนต์นะคะให้เข้ากับลุคสี่ลุคนี้นะคะ แล้วก็ปักตะกร้าสินค้าแฟชั่นนะคะ แล้วก็ติดแฮชแท็กลุคใดลุคหนึ่งก็ได้ในนี้นะคะ ในคอนเทนต์ของท่านค่ะ ถ้าเกิดเป็นสายไลฟ์นะคะ ติดแฮชแท็กต่อท้ายชื่อไลฟ์นะคะ แต่ถ้าเป็นสายวิดีโอติดแฮชแท็กในวิดีโอได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะก็จะได้รับรางวัลไปเลยค่ะ เดี๋ยวกี้ขออนุญาตแจ้งก่อนลุคนะคะจะมีทั้งหมด สี่ ลุคด้วยกันนะคะ คือลุคประจำวันค่ะ แล้วก็ลุคสายเที่ยวนะคะ ลุคสายลุย แล้วก็สุดท้ายลุคสายอินเทรนด์ค่ะ ส่วนรางวัลนะคะที่เราจะมีให้นะคะจะมีด้วยกัน สอง อย่างด้วยกัน อย่างแรกของสำหรับสายไลฟ์นะคะ จะรับไปเลยคูปองส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะสำหรับสายวิดีโอนะคะ จะรับไปเลยคูปองส่วนลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ค่ะ โดยคูปองนะคะจะแจกทุกๆวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์นะคะ ตอน สี่โมงเย็นค่ะ ทางพี่ๆ Creator สามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านนี้ได้เลยนะคะ เพื่อเข้าไปดูรายละเอียดแคมเปญนะคะ นอกจากนั้นนะคะยังไม่พอเราไม่ได้แจกแค่คูปองแน่นอนค่ะ เรายังมีแจกรางวัลใหญ่ให้กับทางพี่ๆ Creator ท่านไหนก็ตามที่ทำคอนเทนต์นะคะ ได้สร้างสรรค์ถูกใจทีมงานมากที่สุดนะคะ รับไปเลยค่ะ iPhone สิบเจ็ด Pro หนึ่ง เครื่องค่ะ โดยเกณฑ์การตัดสินนะคะ สามารถดูได้จากรายละเอียดแคมเปญได้นะคะสำหรับแคมเปญนี้นะคะ ระยะเวลากิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามนะคะที่ทำคอนเทนต์นี้เอาไว้นะคะ อย่าลืมนะคะ ติดแฮชแท็กรับคูปองแล้วก็ลุ้นรับ iPhone กันด้วยนะคะ และแคมเปญต่อไปนะคะ เป็นแคมเปญที่สำคัญของบ้านแฟชั่นเลยนะคะ คือแคมเปญไลฟ์แรงแซงรับปองค่ะสำหรับแคมเปญนี้นะคะ ทางเราก็มีให้ครีเอเตอร์ทั้งสายไลฟ์และก็สายวิดีโอเหมือนเดิมเลยนะคะ กติกาง่ายมากๆเลยค่ะสำหรับสายไลฟ์เนาะเพียงครีเอเตอร์นะคะไลฟ์ให้ครบ หก ชั่วโมงนะคะใน หนึ่ง วัน แต่ก็จะมีครีเอเตอร์หลาย ๆ ท่านถามกี้มาว่าต้องยืนยาว หก ชั่วโมงเลยเหรอ พี่ยืนไม่ไหวอะไรเงี้ยค่ะ อยากจะบอกเลยว่าไม่จำเป็นที่จะต้องยืนยาวไลฟ์ทีเดียว หก ชั่วโมงนะคะ ทาง Creator สามารถสะสมชั่วโมงใน หนึ่ง วันได้นะคะ ทางเรานะคะจะตัดรอบทุกเที่ยงคืนจนถึง ห้าทุ่มห้าสิบเก้า ของทุกวันนะคะ รวมถึงยังทำยอดขายในหมวดหมู่แฟชั่นให้ได้ติด สองร้อย อันดับแรกนะคะ วันรุ่งขึ้นค่ะ รับไปเลยค่ะ คูปองส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับสายวิดีโอง่ายกว่านั้นอีกค่ะ เพียงทำวิดีโอคอนเทนต์นะคะ ติดตะกร้าแฟชั่นนะคะ สัปดาห์หนึ่งอย่างน้อยนะคะ ห้าสิบ วิดีโอขึ้นไปค่ะ สัปดาห์ถัดแล้วก็ทำยอดขายนะคะ ให้ได้ สองร้อย อันดับแรกนะคะ สัปดาห์ถัดไปรับไปเลยค่ะ คูปองส่วนลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และยังไม่พอค่ะ เหมือนเดิมทางเรายังมีรางวัลใหญ่เอาไว้ให้ทาง Creator ได้ร่วมลุ้นกันอีกนะคะ อย่างแรกรางวัลแรกเลยคือจะเป็นทองคำหนัก หนึ่ง สลึงนะคะ เพียง Creator ท่านใดก็ตามค่ะ ที่สามารถทำยอดขายในหมวดหมู่แฟชั่นได้สูงที่สุดนะคะ รับไปเลยทองคำหนัก หนึ่ง สลึงค่ะ ตลอดระยะเวลาแคมเปญนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ วันที่ หนึ่ง ตุลาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะ แต่ว่าแคมเปญนี้นะคะ กี้ขออนุญาตสงวนสิทธิ์เฉพาะ Creator คนท่านใดก็ตามที่ลงทะเบียนมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ รบกวน Creator ทุกท่านนะคะ หยิบมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ลงทะเบียนเข้าร่วมแคมเปญให้กี้นิดนึงนะคะ ถ้าเกิดท่านใดที่ทำชั่วโมงครบนะคะ ทำจำนวนวิดีโอวิดีโอครบ ทำยอดขายได้ แต่ไม่ได้ลงทะเบียนมา จะไม่ได้รับคูปองนะคะ โอเคค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ทางบ้านแฟชั่นของเรานะคะ ยังมีการอัปเดตสินค้าขายดีประจำเดือนให้กับทาง Creator ทุกท่านด้วยนะคะ จะจะอัปเดตให้อยู่ในไลน์ทางการของแฟชั่นนะคะ โดยไลน์ทางการอันนี้ Creator นะคะ จะเริ่ม add มาตั้งแต่ลงทะเบียนด้านล่างแล้วเรียบร้อยนะคะ หรือหากใครยังไม่มั่นใจสามารถหยิบมือถือขึ้นมานะคะ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ดูได้เลยนะคะ หากใคร add แล้วเรียบร้อยนะคะ จะเจอปุ่มนี้ค่ะ ปุ่ม Hot Selling Item นะคะ ทาง Creator สามารถกดเข้าไปดูสินค้าขายดีตรงนี้ได้นะคะ โดยทางเรานะคะจะเป็นการอัปเดตให้ประจำเดือนค่ะ และทั้งหมดนี้ที่กี้พูดมานะคะ เป็นเพียงหนึ่งในปัจจัยที่จะช่วยดันยอดขายให้กับทาง Creator เท่านั้นค่ะ การที่เราจะปั้นยอดขายให้ปังๆได้เนี่ยยังมีอีกหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้องค่ะ วันนี้นะคะกี้เลยขออนุญาตเชิญ super top Creator สายแฟชั่นที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ มาแชร์สูตรลับความสำเร็จให้กับ Creator ทุกท่านได้ทราบกันนะคะ ขออนุญาตส่งต่อเวทีให้กับคุณเค้กบิสกิตเค้กค่ะ
อ่าขอเสียงปรบมืออีกครั้งดังๆให้กับคุณเค้กจากช่องบิสกิตเค้กด้วยค่ะ เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนอ่าข้างหน้าบอกสวยมาก ก็สวยจริงปาล่า อ่ะโอเค เดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มกันเดี๋ยวให้คุณเคแนะนำตัวอย่างเป็นทางการหน่อยค่ะเผื่อในนี้อาจจะหลายคนอาจจะเคยเจอแต่ยังไม่เคยรู้จัก
ค่ะ สวัสดีนะคะ ชื่อเค้กจากช่อง Biscuit Cake ค่ะ ตอนนี้ก็เป็น creator ใน TikTok เป็นสายแฟชั่นเต็มตัวเลยค่ะ เรียกได้ว่าสินค้าตั้งแต่หัวจรดเท้า เรารีวิวป้ายยาทุกอย่างเลย คอนเทนต์ในช่องก็จะเป็น feel รีวิวป้ายยา ฉันซื้อมาใส่แล้วสวย ใช้แล้วมันดีก็จะเป็น feel บอกต่อ ใช่ค่ะ
เป็นสาวสวยป้ายยาสินค้าแฟชั่นตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ
ใช่ค่ะ
ไหนไหนในนี้มีใครเคย swipe เจอช่องคุณเค้กหน่อย ขอเสียงฮิ้วหน่อยฮิ้วเออเลิศเห็นไหมคนรักเราเยอะแยะ
โอ้เขินเลยค่ะ
โอเคเลย ก็วันนี้อยากจะบอกเลยว่าคุณเค้กมานั่งกับเราในวันนี้ในฐานะ super top creator ตัวแม่สายแฟชั่นแล้ว กว่าจะมาถึงวันนี้อยากจะบอกคุณเค้กหน่อยว่า อะไรที่ทำให้คุณเค้กเนี่ยเริ่มตัดสินใจมาเป็น creator สาย affiliate ติดตะกร้ากับสายบ้านแฟชั่นคะ
เอ่อจริงๆเราจะบอกว่าเค้กเนี่ยไม่ได้เริ่มต้นจากการเป็น creator เลยค่ะเค้กเริ่มต้นจากการทำแบรนด์เสื้อผ้าตัวเองก่อนหลายๆคนอาจจะเคยเห็นแบรนด์เค้กผ่านๆตามาบ้างแต่ว่าการทำแบรนด์ตัวเองเนี่ยคือพอทำไปสักระยะหนึ่งเราเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ง่ายใช่มันจะมีปัญหาหลังบ้านหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นการ
อ่า
manage คนการ manage สต็อกสินค้าหรือว่าถ้าเราพูดในแง่ของการขายก็คือมีเขาเรียกว่าสงครามราคาเกิดขึ้นใช่
อ่าเหมือนแบบลดราคาแข่งกันอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเธอลดฉันลดเธอตัดฉันตัด
โอ
มันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเริ่มจะไม่
้
happy แล้วกับการทำตรงนี้ มันเหมือนแบบทำให้เราเริ่มหมดไฟ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มของ TikTok เนี่ยเขาก็เป็นแพลตฟอร์มที่แบบพัฒนาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ คือเหมือนจะมีระบบที่คอย support ผู้ขายด้วย
ว้าว
แล้วก็จะมีเครื่องมือเยอะแยะมากมายที่คอยแบบ support ทั้งผู้ขายแล้วก็ support creator ทำให้เราน่ะเลือกสินค้ามาขายได้ง่ายขึ้น
อ่า
คือแบบระบบตอนเนี้ยจะไม่เหมือนเมื่อก่อนใช่ไหมคะเราจะเห็น
เข้าใจมันก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆค่ะ
ใช่เราจะเห็นสินค้าที่มันหลากหลายยิ่งขึ้น ทำเค้กจำได้เลยว่าเค้กอะเริ่มที่จะหยิบสินค้าของแบรนด์อื่นมาลองขาย
อืม
ทีนี้ปรากฏว่าเฮ้ยพอลองหยิบสินค้าของคนอื่นมาขายที่ไม่ใช่ของตัวเองอะ
ค่ะ
มันผลตอบรับมันดีเกินกว่าที่เราคิดไว้
โอ้ก็คือหมายถึงว่าหลังจากที่เราเริ่มเอาสินค้าแบบเอาตะกร้าละกันเป็นตะกร้าแบบของแบรนด์หลายๆแบรนด์เนี่ยมาติดของเราก็คือเริ่มมาเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพอจากเดิมที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ happy กับการทำอะมันกลับกลายทำเป็นว่าทำให้เรากลับมาสนุกอีกครั้งหนึ่งใช่เค้กก็เลยลองหาสินค้าที่มันหลากหลายยิ่งขึ้นก็ลองหยิบนู่นหยิบนี้มา match กันแล้วก็ผลตอบรับคือมันดีเกินคาดไปมากๆเลยค่ะมันก็เลยทำให้เค้กแบบผันตัวเป็น creator จนถึงวันนี้เลย
โอ้โหก็เลยบอกเลยว่ามันใช้เวลาระดับหนึ่งเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วอะไรที่เลือกถึงเลือกแบบสินค้ามีเยอะเนาะอะไรที่ทำให้เลือกแฟชั่นค่ะ
มองว่าหมวดแฟชั่นนะคะมันเป็นอะไรที่แบบเราใส่ทุกวันมันเป็นอะไรที่เราชอบด้วยแล้วก็บ้านแฟชั่นมันเป็นอะไรที่แบบมันไปได้อีกไกลมากๆค่ะ
อ่า อืมก็คือแบบมันมันมีอะไรให้เล่นอีกเยอะมากๆเลยเนาะแล้วทีนี้ในฐานะที่เราวันนี้เราโตเป็นตัวแม่แล้วเนาะเราก็เคยเป็นตัวลูกมาก่อนแต่เราเป็นตัวแม่แล้วในวันนี้อะไรที่เราคิดว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็สร้างยอดขายได้ระดับหนึ่งเลย
อืมใช่ ใช่ค่ะ อืมจริงๆจะบอกว่าปัจจัยที่ทำให้ตัวเค้กเองอะไม่กล้าพูดว่าตัวเค้กอะประสบความสำเร็จนะคะแต่ว่าอาจจะแบบพูดได้ว่าช่องตัวเองเนี่ยเติบโตขึ้น
อ่า
คือปัจจัยมันมีหลายปัจจัยมากๆค่ะแต่ขอยกแบบสิ่งสำคัญมาพูดให้มาแชร์ให้หลายๆท่านฟังแล้วกันนะคะอันดับแรกเลยเนี่ยจากเดิมเค้กต้องบอกก่อนว่าเค้กเป็น
ค่ะ
creator สายแบบไลฟ์สดมาโดยตลอดเลยค่ะคือไม่เคยทำคลิปวิดีโอเลย
ซึ่งเรียกว่าอันนี้ต่างจากพี่ๆนะเพราะว่าส่วนใหญ่ในนี้หลายคนจะทำวิดีโอเป็นหลักอืม
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือเรียกได้ว่าเดือนหนึ่งอะเค้กลงแค่ห้าคลิปวิดีโอแค่นั้นเอง ไม่เคยคิดที่จะลงคลิปเพิ่มเติมเลยแต่จุดเปลี่ยนความคิดเค้กคือเค้กเข้าโรงพยาบาล
ค่ะ
ทีเนี้ยพอเราป่วยเราเข้าโรงพยาบาล รายได้จากการที่เราไลฟ์สดอะมันหายไปหมดเลย ทำให้เราฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า
อืม
เอ๊ะหรือว่าคนที่เขาชอบลงคลิปวิดีโออะมันมันดี พอออกจากโรงพยาบาลก็เลยเริ่มทำคลิปวิดีโอค่ะ แต่จะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบเค้กไม่ถนัดเลยอะทุกคน แล้วก็พอเราไม่ถนัดแต่มันไม่ได้หมายความว่าเราจะทำในสิ่งที่เราไม่ถนัดได้ไม่ได้นึกออกใช่ไหม
อือหือ
เราก็เริ่มจากการทำคลิปง่ายๆก่อนเลยค่ะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เค้กจะยึดถือเป็นสิ่งที่แบบสำคัญที่สุดเลยก็คือคอนเทนต์ที่เราจะปล่อยไปแต่ละคลิปอะจะต้องมีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายคลิป การตัดต่อการพากย์เสียง เราจะตั้งใจทำมันมากๆให้มันออกมาดีที่สุด ถึงแม้ว่ามันอาจจะยังไม่ดีที่สุดณตอนนั้น แต่ว่าการทำซ้ำๆทำทุกวันก็ทำให้เราพัฒนาขึ้นได้ในทุกๆวัน ก็ตอนแรกๆที่ลงคลิปก็ยังไม่ได้มียอดขายไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ เหมือนน่าจะเป็นเหมือนทุกๆคนที่เคยเคยผ่านมาใช่หลายๆคนก็น่าจะเคยผ่านประสบการณ์อันนี้มา
เชื่อว่าหลายคนในนี้คงเป็นคงเป็นเหมือนกัน อืมใช
แต่เมื่อเราทำไปเรื่อยๆวันหนึ่งอ่ะเฮ้ยมันเริ่มมีคนมองเห็น
่ อ่า
ใช่คลิปวิดีโอเริ่มมีคนดูเยอะขึ้น
เฮ้ยมันฟีดแล้วเออ
เริ่มที่จะมีคนใช่ค่ะเริ่มจะปิดละ เริ่มจะมีคนรู้จักเราจากคลิปนี้นะ แล้วสิ่งที่เค้กคาดหวังที่สุดเลยคือเริ่มที่จะมียอดขายจากคลิปวิดีโอที่เค้กทำ
อืม
ใช่เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยการทำคลิปวิดีโออ่ะมันเริ่มจะ work ละ
อ่าก็คือเริ่มมาเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็เลยทำคลิปอย่างนั้นเป็นต้นมา อย่างที่บอกว่าจะไม่พูดว่าตัวเองประสบความสำเร็จแล้ว แต่ว่าจะบอกว่าตัวเองเติบโตได้ เพราะว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทำ
ใช่ต้องบอกเลยว่าแบบไม่ใช่แค่วิดีโอหรือไลฟ์อย่างเดียวมันจะต้องมันจะต้องทำควบคู่กันถูกต้องไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วนอกจากเนี้ยก็จะพอเราเริ่มเติบโตใช่ไหมคะเราไม่เราตัวคนเดียวอ่ะอันนี้คืออยากแชร์ให้ทุกคนทราบเลยนะคะว่าสำหรับใครก็ตามที่เป็น
อืม
creator ที่อยากจะเติบโต ตัวเราคนเดียวอ่ะไม่สามารถที่จะเติบโตไปได้ไกล
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราทำคนเดียวเราอาจจะไปได้ไกลแค่นี้ มันจะมีเพดานที่แบบเราไม่สามารถที่จะทะลุมันไปได้แล้วอะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เค้กทำเป็นสิ่งต่อมาเลยคือเค้กเริ่มสร้างทีมค่ะ
อืม โอ
ถ้าเราไปคน้เดียวเราจะไปได้ไกล แต่ถ้าเราไปเป็นทีมเราจะไปได้ไกลกว่า
อ่า
ถ้าเราเก่งคนเดียวเราจะเก่งได้แค่เท่านี้ แต่ถ้าเราเก่งเป็นทีม เรามีทีมที่เก่งและเราจะแข็งแกร่งด้วย ใช่ เพราะฉะนั้นการสร้างทีมคือสำคัญมากๆ อย่างทีมของเค้กก็จะมีหัวใจหลักๆอยู่สามข้อที่เป็นแบบสิ่งที่ทีมเค้กยึดถือเลยค่ะ
ยังไงคะ
ใช่ ข้อแรกคือการเรียนรู้ คือเราเราทุกคนอาจจะเป็น คือทีมเค้กจะเป็นทีมที่แบบชอบเรียนรู้มากๆ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราถนัดหรือเราไม่ถนัด เราจะเรียนรู้มัน ใช่ค่ะ พอเริ่มเรียนรู้เราจะเริ่มมาปรับเปลี่ยน
อ่า
ใช่ใช้คำว่าปรับเปลี่ยนนะคะ แต่ไม่ใช่คำว่าเปลี่ยนแปลง เพราะว่าเราจะเอาสิ่งที่เราเรียนรู้มาสมมุติว่าเราชอบ creator ท่านหนึ่งมากๆ เห็นเขาเป็นแบบอย่างเห็นเขาเป็นไอดอลอะไรที่เขาทำเราดี เราเอามาปรับเราก็เอามาเปลี่ยนให้เป็นตัวเราได้มากที่สุด อย่าสูญเสียความเป็นตัวเอง
ก็คือ personal branding เป็นสิ่งสำคัญอ่า
ใช่ค่ะส่วนข้อสุดท้ายคือปรับปรุง
ค่ะ
คือทีมเคก็จะเป็นทีมที่แบบเราแชร์กันตลอด เราจะต้องเฟ้นหาทีมที่แบบเขาเรียกว่ามี taste เดียวกัน คุยกันรู้เรื่อง เรียกได้ว่ามี ดี เอ็นเอ
core idea เออ
ใช่มันเป็นอะไรที่แบบมันอยู่ร่วมกันได้เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำงานแล้วเราเจอปัญหา
อืม
มันไปต่อไม่ได้ เราจะไม่รู้สึกอายหรือว่าอะไรเลยที่ทุกคนจะมาแชร์กัน เราต้องปรับปรุงให้มันดีขึ้น
ค่ะ
ใช่ นี่คือสามข้อหลักๆที่ทีมเค้กยึดถือ แล้วก็จริงๆมันจะมีปัจจัยเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะ คือน้องๆน้องๆ creator ด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ
อ่ะอย่างเช่นอย่างเช่น
คือเค้กก็จะมีกลุ่มน้องๆ
อ่า
creator ที่คอยแบบคุยด้วยกันตลอด คือ
ว้าว
วันนี้น้องเขาก็มาด้วยนะคะ
วันนี้น้องเขาก็มานะคะอ่าเยี่ยมเลยค่ะ
ใช่น้องๆก็น่าจะนั่งอยู่แถวๆเนี้ยแหละค่ะ
อ่า
ใช่คือกลุ่มน้องๆกลุ่มเนี้ยค่ะจะเป็นกลุ่มที่แบบว่าเราคือจะบอกว่ามันดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนที่เรามีแบบกลุ่ม creator ที่คอยแบบพูดคุยกันตลอดคือมันเป็นการแชร์ไอเดีย
มันเป็นคนที่ทำงานอยู่ในวงการเดียวกันเนาะ
ใช่ค่ะแชร์ไอเดียว่าวันนี้เราทำอะไรแล้วมันดีแชร์ให้เขาฟัง
ค่ะ
อะไรที่เราทำแล้วมันไม่ work เราแชร์ เพราะว่าอะไรที่เราทำอ่ะคนอื่นทำแล้วดี เอามาปรับใช้กับตัวเอง
อุ้ยอันนี้เลิศ
ใช่อะไรที่ทำเราไม่ดีเราเรียนรู้เราอย่าทำให้มันผิดพลาด นี่คือข้อดีเพราะว่าเค้กจะไม่เคยมองเลยว่า creator ท่านอื่นเป็นคู่แข่ง แต่เรามองเหมือนเขาเป็น partner ค่ะ
อืมเราทำงานนี้ด้วยกันเนาะอืม
ใช่เขาเป็น partner เป็นเพื่อนร่วมทางใช่ค่ะ เพราะมันทำให้เค้กแบบรู้สึกว่าเออตัวเค้กไม่ไม่ได้เติบโตแค่คนเดียว แต่ว่าเราเติบโตไปพร้อมๆกัน
โหอันนี้สุดยอดมากต้องบอกเลยว่าแบบยังไม่จบนะคะทุกคนยังไม่จบแต่ว่าคือโอ๊ยเอาร้องไห้แล้วข้างหน้าโอเคซึ้งเนาะซึ้งบอกเลยว่าบอกแล้วเส้นทางนี้เนาะในการไปสู่
ใช่ค่ะ
Super Top เนี่ยมันต้องมีหลายอย่างซึ่งที่คุณเค้กพูดมามันถูกต้องไปหมดเลยทีนี้ในฐานะที่เราเป็นตัวแม่เนี่ยมีคำแนะนำอะไรสำหรับเชื่อว่า
ใช่ ค่ะ
creator ในเนี้ยคือเพชรมองไปหลายคนตอนนี้ตาเริ่มเป็นประกายละมีคำแนะนำพิเศษในการแบบเข้าสู่วงการการเป็น creator สายแฟชั่นไหมคำแนะนำสำหรับ creator ที่กำลังเริ่มปักตะกร้าหรือกำลังทำสิ่งนี้อยู่กับบ้านแฟชั่น
อืมถ้าจะให้แนะนำคือมีสิ่งที่อยากแนะนำหลายอย่างมากๆเลยค่ะแต่ว่าขอแนะนำเป็นแบบสิ่งสำคัญสำคัญแล้วกันนะคะอันดับแรกเลยคือการที่เราจะเป็น creator ที่แบบเติบโตขึ้นได้เราจะต้องเปิดใจเลือกสินค้าใหม่ๆคือเคเข้าใจว่าหลายๆคนใช่สำคัญมากๆค่ะคืออยากให้มองภาพคือแบบหลายๆคนอะเข้าใจเคก็เป็นเมื่อก่อนตัวเคก็จะมี
ค่ะ อ่า อันนี้สำคัญอันนี้สำคัญ
safe zone เราจะรู้สึกว่าเราหยิบสินค้านี้มาพูดมาทำคลิปแล้วเรามั่นใจหยิบสินค้าชิ้นนี้มาขายแล้วเราแบบพูดแล้วมันเข้าปากอ่ะมันมันมั่นใจมากๆกับสินค้าอันนี้ใช่มันซึ่งมันเป็นสินค้าเดิมๆที่
ก็คือก็คือจะเป็นสินค้าเดิมๆเออ
เราลูกค้าอาจจะเคยเห็นมันบ่อยแล้ว
อืม
เราไม่ได้เปิดใจให้ตัวเองได้แบบหาสินค้าใหม่ๆมาขายทำให้เราอ่ะจะไปได้ไกลถึงแค่ขอบที่เรากำหนดไว้ให้ตัวเองเท่านั้น คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ทุกคนอ่ะรวบรวมความกล้าแล้วก้าวออกมาจาก safe zone ของตัวเองอ่ะ
ค่ะ
ทุกคนจะพบเจอเลยว่าสินค้าที่แบบเฮ้ยฉันไม่เคยคิดจะขายสิ่งนี้เลยอ่ะแต่มันอาจจะเป็น hero product ตัวใหม่ของเราก็ได้ไม่มีใครรู้
อ่าฮีโร่มันมีอยู่ทุกที่ฮีโร่มันอยู่ในอากาศวันหนึ่งเราหยิบออกมามันอาจจะกลายเป็นฮีโร่ก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าใครแบบนึกไม่ออกจริงๆว่าเอ้ยจะต้องลองสินค้าเยอะแค่ไหนจะต้องลองยังไงทุกคนลองมาแอบดูจากช่องเค้กก่อนก็ได้คือคือเค้กจะบอกเลยว่าตั้งแต่เค้กปรับ mindset ตัวเองใหม่คือเค้กลองเยอะมากๆคือเค้กช่องเค้กคือลองไปเรื่อยเลยค่ะจนแบบเค้กคือไม่ไม่แน่ใจว่าพูดได้ไหมแต่ว่าเอาขอแบบคร่าวๆแล้วกันค่ะว่าสินค้าที่เค้กไม่คิดว่าเค้กจะหยิบมันมาขายได้อะ
อ่า
มันกลับสร้างรายได้ให้เค้กแบบมหาศาลใช่ค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนในที่นี้เหมือนกันค่ะอย่าอย่าเขาเรียกว่าอะไรอย่าปิดกั้นตัวเองเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ลองอะไรใหม่ๆ
มหาศาลอืม อย่ากลัวที่จะลองดีกว่าเนาะใช่อะไรอะไรก็เป็นฮีโร่ของเราได้
ใช่ค่ะเพราะว่า ใช่เพราะว่าชีวิตคือการเรียนรู้เรียนรู้แล้วก็ทดลองใช่ถ้าเกิดเราไม่ลองอะไรใหม่ๆเราก็ไม่รู้เลยว่าไอ้สินค้าตัวนี้ที่เราแบบไม่อยากจะหยิบมันมาขายเลยด้วยซ้ำอ่ะไม่แน่ตัวเนี้ยค่ะสินค้าอันเนี้ยมันอาจจะเป็นสินค้าที่แบบเปลี่ยนชีวิตคุณไปเลยก็ได้
ว้า เฮ้ย จริง
ใช่ค่ะ
จริงอันนี้ก็คือเป็นคำแนะนำเนาะแล้วมีคำแนะนำอีกไหมในในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่ในวงการนี้
อ่าก็เลือกสินค้ามาขายแล้วเนาะจริงๆแล้วว่าแพลตฟอร์มเนี้ยแพลตฟอร์ม TikTok อะค่ะการที่เราจะอยู่รอดได้ไม่ใช่แค่ว่าเราเป็นคนที่ขายเก่งพูดเก่งหน้าตาดี
อ่า
มันไม่ใช่นะคะ
แต่หน้าตาดีอันนี้ใช่ค่ะที่นั่งอยู่บนเวทีนี้สวยมากอันนี้ถูกต้อง
ใช่ <chuckles> เออค่ะมันไม่มันไม่ใช่แค่ว่าโอ๊ยพูดเก่งขายเก่งเท่านั้นแต่ว่าแพลตฟอร์มเนี้ยเขาจะชอบอะไรก็ตามที่เขาคือเขาจะจะเรียกว่ายังไงอะอยากให้ทุกคนมาสร้างตัวตน
อืม อ่า
ใช่ค่ะคือคำเนี้ยคำว่าสร้างตัวตนอะทุกคนน่าจะเคยได้ยินแต่อาจจะมีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่เข้าใจความหมายของมันจริงๆว่าการสร้างตัวตนอะมันสำคัญยังไงอยากให้ทุกคนลองนึกถึง
ค่ะ
creator สักคนหนึ่งที่คุณเห็นเป็นไอดอลเห็นไหมสังเกตไหมคะว่าไม่ว่าเขาจะหยิบสินค้าอะไรมาขายเฮ้ยทำไมลูกค้าถึงซื้อสินค้าของเขาถึงแม้ว่าแบบเป็นหมวดที่แบบเขาไม่น่าจะขายได้เลยอะเพราะว่าเขามีตัวตนเขาสร้างตัวตนเหมือนกันค่ะกับทุกคนในที่นี้ทุกคนสามารถทำได้เราสามารถทำให้ทำยังไงก็ได้ค่ะให้ลูกค้าตกหลุมรักเราที่เราเป็นเราเมื่อใดก็ตามที่คุณทำสิ่งนี้ได้คือลูกค้าชอบความเรียลความจริงใจคือเค้กมั่นใจว่าทุกคนอะลูกค้าทุกคนอะเขาจะสามารถสัมผัสสิ่งนี้จากเราได้แน่ๆใช่แล้วเมื่อใดก็ตามที่เราทำให้ลูกค้าสัมผัสสิ่งนี้จากเราได้
อืม ค่ะ
เขาจะตกหลุมรักคุณเราไม่ว่าคุณหยิบสินค้าอะไรมาขายเขาพร้อมที่จะ support ค่ะเพราะว่ากลุ่มคนเหล่านี้ที่เขาเริ่มตกหลุมรักคุณอ่ะจะเป็นแฟนคลับซึ่งแฟนคลับเหล่านี้ค่ะจะพัฒนามาเป็นลูกค้าประจำที่สามารถสร้างรายได้ให้พวกคุณได้อย่างมหาศาล
โอ้โหฟังแล้วขนลุกมากคือแบบอุ้ยวันนี้อยากจะลุกขึ้นไปเป็น
ใช่ค่ะ ใช่
creator ติดตะกร้าเลยนะคะวันนี้เออ
ใช่ค่ะแล้วก็นอกจากนี้ก็คือแบบบางคนอ่ะอาจจะมองไม่เห็นถึงความสำคัญแต่เค้กจะบอกว่า
ค่ะ
การเข้าร่วมแคมเปญก็สำคัญค่ะคืออย่างช่องเค้กอะ
อุ๊ยยังไงซิยังไง
อย่างช่องเค้กก็คือเค้กอะเข้าร่วมทุกแคมเปญที่มี
เข้าร่วมทุกแคมเปญเลยอืม
ใช่ค่ะอย่างบางแคมเปญเค้กแบบรู้สึกว่าอืมมันเข้าดีไหมนะแต่เราก็เข้าไปค่ะเพราะว่า
เข้าเถอะ <laughs> จริงๆเข้าเถอะอืม
ใช่ค่ะเพราะว่าการร่วมแคมเปญเนี่ยเค้กจะบอกเลยว่าเป็นการสร้างโอกาสที่ดีมากๆคืออันเนี้ยจะบอกแล้วว่าหลายๆคนอาจจะมองข้ามไปเนาะแต่การเข้าร่วมแคมเปญอะคือ TikTok อะชอบอะไรก็ตามที่แบบมีปฏิสัมพันธ์ใช่ค่ะ
อันนี้จริงนะคะอันนี้จริงถ้าคุณทำเราก็เห็น
ใช่ค่ะการที่เรา ใช่การที่เรามีปฏิสัมพันธ์การที่เราลงคลิปวิดีโอไลฟ์สดทุกวันทำอย่างต่อเนื่องแน่นอนว่าแพลตฟอร์มเขาจะ support เราในการอะไรคะให้คูปองส่วนลด
อ่าถูกต้องค่ะ
ให้คูปองส่งฟรีแล้วก็จะมีพวกเขาเรียกอะไรอะสิทธิประโยชน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบเอ่อการดันให้ช่องมีการมองเห็นมากขึ้นเพื่อทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเข้าถึงเราแล้วก็ซื้อสินค้าจากเราได้ง่ายขึ้นเรียกได้ว่าแบบลูกค้าจะตัดสินใจซื้อของได้ง่ายมากถ้ายังนึกภาพตามไม่ออกยกตัวอย่างเช่นคูปองส่วนลด
ใช่แล้ว การดันอ่า ถูกต้อง อ่า
ใช่ไหมพอมีคูปองส่วนลดปุ๊บลูกค้าจะใช่เราจะปิดการขายได้ง่ายมากๆเพราะฉะนั้นนะการเข้าร่วมแคมเปญก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะทุกคนค่ะแล้วก็ในที่เนี้ยหลายๆคนอาจจะเป็น
มันช่วยปิดการขายเนาะอืม
creator แบบสายทำคลิปวิดีโอเนาะไม่ได้เปิดใจมาไลฟ์สดเลยคือเค้กอยากให้ทุกคนอะลองทำอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่เราไม่คิดว่าเราจะทำได้
ลองออกจาก safe zone ตัวเองดูเออ
ใช่ค่ะลองแบบจากจากเค้กเองนะที่แบบเมื่อก่อนอะไลฟ์สดอย่างเดียวเลย
ค่ะ
ไม่ทำคลิปเลยตอนนี้พอมาทำคลิปกลายเป็นว่ายอดขายในช่องคือมันก้าวกระโดดมากๆค่ะ
ใช่คือมันต้องลองทำทั้งควบคู่กัน เชื่อว่าพี่ๆในนี้คงเป็นสายคลิปวิดีโอกันเยอะ แต่อยากจะบอกเลยว่าไลฟ์อ่ะก็เป็นอีกหนึ่ง game changer
ใช่ค่ะมัน
ที่จะทำให้ชีวิตมันเปลี่ยนเหมือนกัน
ใช่คือมันก้าวกระโดดมากๆแล้วก็อืมจะเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าเกิดว่าใครที่แบบยังไม่กล้าเปิดหน้าตัวเองยังไม่กล้าไลฟ์สดคือเคจะบอกว่าสำหรับตัวเคนะคะขอพูดแบบตรงๆเลยคือช่องทางการไลฟ์สดอันเนี้ยมันเป็นช่องทางที่แบบทุกคนมันโคตรจะดีอ่ะคือมันเป็นช่องทางที่แบบทำให้คนดูอ่ะเขาเห็นตัวตนของเราได้จริงๆและอย่างที่เคบอกว่าอยากให้ทุกคนสร้างตัวตนใช่ไหมคะการที่เราไลฟ์สดคนดูจะเห็นตัวตนของเราจริงๆจากการไลฟ์
เอ้ามันเป็นจุด hook ตัวตน character ความน่ารักมันมาจากในไลฟ์ทั้งนั้นอืม
ใช่ค่ะ ใช่ เพราะฉะนั้นช่องทางนี้แหละที่จะเป็นช่องทางที่ทำให้เราสามารถตกลูกค้ามาอยู่ในกำมือเราได้ง่ายที่สุดใช่ค่ะเคจะบอกว่าลูกค้าประจำอ่ะไม่ได้เกิดมาจากโชคดีหรือโชคช่วยนะคะ
เออ ค่ะ
แต่มันเกิดมาจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เคพูดไป
โห
คือลูกค้าประจำอ่ะเกิดมาจากการที่เราสร้างเขาขึ้นมาด้วยตัวเราเอง
โอ้โหฟังแล้วก็ขนลุกกว่าเดิมอีกในนี้อยากอยากลุกขึ้นมาปรบมือหลายคนมากๆนะอ่ะสุดท้ายสุดท้ายก่อนที่จะจากกันไปเนาะอยากจะเชิญชวนพี่ๆเพราะว่าในนี้หลายคนก็อาจจะยังแบบอยู่ในช่วงว่าเลือกว่าเอ้ยฉันจะทำคอนเทนต์สายไหนดีอยากจะชวนพี่ๆมาเป็น
ใช่ค่ะ
creator สายบ้านแฟชั่นด้วยกันหน่อยค่ะคุณเค้ก
อืมคิดว่าคนคิดว่าทุกคนที่อยู่ที่เนี่ยค่ะน่าจะเป็น creator สายแฟชั่นกันอยู่แล้วแต่ว่าบางคนอาจจะแบบขายสินค้าของแบรนด์ตัวเองอย่างเดียวหรือว่าขายสินค้าที่เป็นสินค้าซ้ำๆเดิมๆไม่ได้แบบเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ลองขายอะไรที่มันแบบเยอะแยะมากมายเนาะคือไหนๆเราก็เป็น creator สายแฟชั่นกันอยู่แล้วหรือว่าใครที่แบบยังไม่ได้ลองมาสายแฟชั่นคือเคจะบอกว่าสายแฟชั่นอันเนี้ยค่ะคือมีโอกาสเติบโตได้อีกเยอะมากๆเลยค่ะไปไกลมากเพราะฉะนั้นใครยังไม่ลองเปิดใจไหนๆเราแบบเป็นสายแฟชั่นอยู่แล้วเนาะมีโอกาสแบบได้หยิบจับสินค้ามา match คือแบบนอกจากเราจะสนุกกับการแต่งตัวแล้วอะคือเรายังสามารถทำในสิ่งที่แบบเราสนุกไปกับมันเราชอบมันอะเราจะดีกว่าไหมคะที่เราเอาสิ่งเหล่านี้ มาสร้างให้เกิดรายได้ยิ่งขึ้น ก็คืออยากให้แบบลองหาสินค้าที่มันหลากหลาย
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จริงๆมีอะไรก็สักสิ่งหนึ่งอยากจะแอบบอก
อ่าอ่าอ่าได้ได้ได้
ใช่ค่ะ คือเคสจะบอกว่าการที่คนเราอ่ะจะไปถึงจุดจุดหนึ่งที่เราทุกคนคาดหวังไว้ได้คือทุกคนอ่ะก็จะมีแบบความฝันหรือว่าสิ่งที่เป้าหมายของตัวเองเนาะ
ค่ะ อืม
เขาเรียกว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จได้ หรือคำนี้คือความสำเร็จละกัน คือความสำเร็จอ่ะมันไม่ได้ซ่อนอยู่ในอะไรที่มันหวือหวาเลยค่ะทุกคน แต่สิ่งเหล่านี้เคสจะบอกว่ามันซ่อนอยู่ในอะไรที่มันแบบธรรมดามาก มันเรียบง่าย แล้วมันโคตรจะน่าเบื่อ ทุกคนต้องใช้ความอดทนกับมันมากๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราเรียกมันว่าวินัยค่ะ
อืม
ใช่ ซึ่งถ้าทุกคนอดทนและทำมันต่อไปเรื่อยๆ วันหนึ่งเมื่อคุณไปถึงจุดหมาย คุณจะไม่รู้สึกเสียใจเลย ที่ตัวเองไม่หยุดลงมือทำ
โอ้โห นี่มันแบบ quote แห่งปีมากสำหรับสายแฟชั่นวันนี้ต้องขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณเค้กอีกรอบนึงนะคะ ขอบคุณคุณเค้กจากช่อง Biscuit Cake มากๆใครที่ยังไม่เคยไป follow อย่าลืมนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไป follow คุณเค้กได้นะคะ ขอบคุณคุณเค้กมากๆเลยในวันนี้นะคะอ่าฟังแล้วเป็นไง
ขอบคุณค่ะ